สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วกับ ผมธนาตามบุญ สวัสดีครับ ผมต่อช่างภาพจากเพจ Yes Man Photographer สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับการดริปกาแฟของผม ครั้งแรกที่ผมทำไปก็คือกาแฟของแม่โบย่านะครับ ก็อร่อยหอมยังคิดถึงอยู่แล้ว หมดไปแล้ว <laughs> ก็เลยว่าคิดว่าจะสั่งใหม่อยู่ครับ แต่ตอนนี้เรามีกาแฟมาเพิ่มอีก 5 ตัวนะครับ ยี่ห้อ Nana Coffee นะครับ ซึ่งก็ มีรุ่นน้องแนะนำมาว่าเขากินบ่อยนะครับ ก็คือตัวนี้นานา เอ้ยไม่ใช่สิ นานาโคลัมเบีย โคลัมเบียซูพิโมใช่ จึงตัวนี้นะครับ โคลัมเบียซูพิโม แต่ว่า ผมอยากจะลองหลายๆตัวนะครับ ก็เลยสั่งมา 5 ตัวเลยครับครับ เราจะใช้สูตรดริปกาแฟ ratio 1:15 นะครับ ก็คือกาแฟ 15 กรัม น้ำ 225 ml นะครับ ดูจากใน YouTube มานะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะลองกาแฟที่เราทำนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง 5 ตัวนี้ โดยเราจะเริ่มจากกาแฟตัวแรกที่เราทำเสร็จก็คือ โคลัมเบียซูพรีโม เป็นคั่วเข้ม ลองดมดูกันนะครับ เป็นกลิ่นไม่ไหม้ ก็คั่วเข้มนะครับ เดี๋ยวลองดูกลิ่นดู สรุปนะครับ กาแฟทั้ง 5 ตัวนี้ก็คือ Dark Roast Dark Roast Medium Dark Light Medium Light Roast คั่วเข้มคั่วเข้มคั่วกลางถึงเข้มคั่วอ่อนถึงกลางคั่วอ่อน อันนี้รสชาติขม ขมแต่มีกลิ่นที่เป็นแบบบราซิลนะครับ เอธิโอเปียนี่ก็มีอันนี้เปรี้ยวขมหน่อยๆ นี่เปรี้ยวเลยจ๋าเลย ตัวนี้ เป็น เปรี้ยวนิดๆเหมือนกินน้ำอะสว่างๆไม่มีขมเลย ก็ สรุปแล้วก็คือผมชอบกาแฟตัว แรกที่ผม เริ่มดริฟกาแฟครั้งแรกคลิปแรกเลยนะครับก็คือของแม่โบย่านะครับตัวนั้นหอมมากพอได้กลิ่นแล้วรู้สึกแบบหิวข้าวเหมือนหิวข้าวน้ำย่อยแบบ ท้องร้องเลยนะฮะ แต่สำหรับ5ตัวนี้นี่ก็ ไม่มีตัวไหนชอบเป็นพิเศษนะครับแต่ว่า ถ้าผมให้ผมเลือกผมน่าจะเลือกตัวที่มันไม่เข้มมากนะครับเพราะว่า ไม่อยากกินเข้มมากแล้วเพราะว่ามันมีสารก่อมะเร็งเขาว่านะ ก็เลยว่าจะเปลี่ยนมากินคั่วอ่อนแทนนะครับอ่อนถึงเข้มหรือว่า น่าจะอ่อนถึงเข้มนั่นแหละเพราะว่ามันมีกลิ่นกาแฟหน่อย หน่อยๆนะมีกลิ่นกาแฟอยู่ ถ้าเป็นคั่วอ่อนเลยกลิ่นกาแฟมันก็ไม่เด่นมากนะครับผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ตัวนี้กลิ่นกาแฟมันยังพอมี มันก็มีความขมหน่อยๆแล้วก็มีเปรี้ยวมีหวาน ที่เหลือก็คืออยู่ที่การดริปของเรานะครับว่า จังหวะที่เราเทน้ำจังหวะที่เรา ใส่กระดาษกรองลงไป การบดกาแฟของเรากี่คลิก การเทน้ำการเวลาของเราปริมาณน้ำของเรา หลายๆอย่างนะครับ เราต้องไปลองทำดูหลายๆสูตร เพื่อที่จะหาจุดที่เราชอบที่สุดนะครับตอนนี้ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอนะฮะ ยังไม่เจอจุดที่ชอบที่สุด ก็หาต่อไปนะครับแต่กาแฟ ที่ชอบนี้น่าจะเป็นตัวแรกนะครับแม่โบย่า ก็เดี๋ยวกินพวกนี้หมดก็อาจจะสั่งแม่โบย่ามาเพิ่มนะฮะตัวนี้แบบ5ตัวนี้ <laughs> เยอะมากใครอยากกินมาแบ่งที่บ้านผมได้นะครับเอาไปกินช่วยกันไม่งั้นไม่หมดนะ <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขออภัยผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่รู้เรื่องมากกว่าผมนะครับ ปิดคลิปเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ